ร้อยแล้วครับ วันนี้เช้าของวันที่ 16 ครับ วันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับ วันครูนะครับ เจ้าวันครูครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับ ช่วงเช้าครับ มาดุดุเสียงกลางครับ มีครูเสกกุกด้วยครับ ข้างบนนะครับ เจ้าทับทิมทองครับวันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ทับทิมทองเก็บได้แล้วครับ เสียงกลางครูสกุกมาดุดุครับ ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ดุจริง ๆ ครับตัวนี้ครับ ดุดุครับ ทับทิมทองครับเก็บได้แล้วครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับเดี๋ยวลงมานะครับ ข้างบนนะครับทับทิมทองเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับ ช่วงเช้านะครับ กับเรียบร้อยนะครับ เจ้าวันครูนะครับ เจ้าเสียงกลางนะครับ เสียงกลาง มีครูสิกุกนะครับมีครูสิกุก เช้าครับดูครับ ลายสวยนะครับ ตัวนี้ลายสวยนะครับ มาดุจริง ๆ ครับตัวนี้ครับ เจ้าถิ่นมาดุดุครับ เรียบร้อยครับทับทิมทองเก็บได้ครับวันครูนะครับ 16 มกราคม 2566 แล้วครับ เนี่ยครับดูลายสอลายเส้นนะครับ สร้อยคอนะครับลายสนับปีกครับสวยครับตัวนี้ ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ 20 กว่านาทีทับทิมทองเก็บได้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวออกก่อนนะครับ